เกิดอะไรขึ้นลงคลิปร้องไห้ปล่อยโฮพร่ำบอกขอโทษชีวิตล่าสุดโออนุชิตนับถือใจไม่เคยติดหรูยอมรับเคยเหลิงสู่ช่วงนับถอยหลังหากจะพูดถึงนักแสดงที่มีฝีไม้ลายมือระดับเทพของวงการบันเทิงบ้านเราคนหนึ่งที่หลายๆคนยอมรับและนึกถึงนั่นคือนักแสดงหนุ่มโออนุชิตสพันพงศ์เดินบนเส้นทางบันเทิงมากว่า 20 ปีความสำเร็จคือจุดเริ่มต้นของความถอยหลังทั้งเสียงวิจารณ์ที่เป็นไปในแง่บวกรวมถึงรางวัลต่างๆที่ได้รับมาเมื่อถูกถามว่าณวันนี้โออนุชิตถือว่าประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงหรือยัง เรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่าสำหรับเราพอเริ่มเป็นนักแสดงแล้ววันหนึ่งที่เริ่มประสบความสำเร็จเรารู้สึกว่านั่นคือการเริ่มนับถอยหลังเพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้เห็นนักแสดงรุ่นใหญ่ๆที่ได้บทดีมากๆนักแสดงหรือวงการแสดงของไทยแตกต่างจากของต่างประเทศพอสมควรเราไม่มีทางรู้หรอกว่าวันไหนเราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราจะนึกไม่ออกว่าจะเริ่มกดปุ่มนับถอยหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เราบอกกับตัวเองไม่ได้ว่าเราประสบความสำเร็จหรือยังก็คิดว่ายังมั้งเราน่าจะดังได้มากกว่านี้แหละจนวันหนึ่งเราจะรู้ตัวเองว่าไม่ไอ้ที่ดังที่สุดของคุณมันผ่านมาแล้วแล้วเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงนับถอยหลังเพราะเรากดถอยหลังให้ชีวิตตัวเองตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องโหมโรงแล้วนะยิ้ม มีช่วงเหลิงไปกับคำชื่นชมเหมือนกันช่วงแรกก่อนจะมีประเด็นทางการเมืองเข้ามาโอว่าโอก็เหลิงพอสมควรแหละคนจะมองว่าโออนุชิตไม่เคยโดนด่าเลยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าว้าวเรามีแต่คนรักเนาะเมื่อก่อน search ชื่อก็มีแต่คนชื่นชอบชื่นชมไปหมดเลยเวลาไปไหนแค่เปิดหน้าต่างสวัสดีครับไม่มีที่จอดรถเลยเดี๋ยวพี่หาให้จนกระทั่งพอมันมีประเด็นการเปิดหน้าต่างสวัสดีครับครับแค่เราก็รู้ละหัวเราะทุกอย่างเปลี่ยนแต่มันทำให้เรารู้ตัวเองว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะมีแต่คนรักอยู่แล้วโอว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากในการที่ทำให้เราไม่เหลิงจนเกินไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบเราด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่มันทำให้เราหยุด อย่าเพิ่งคิดว่าใครๆก็ชอบมึงแล้วก็เผลอใช้สิทธิพิเศษเหล่านั้นโดยที่ไม่ควรเล่นเอาเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนๆตกอกตกใจไปตามๆกันหลังนักแสดงหนุ่มมากฝีมือโออนุชิตสพันพงศ์ว่าจู่ๆเจ้าตัวก็โพสต์คลิปวิดีโอร้องไห้ปล่อยโฮหนัก กลางไอจีส่วนตัวแต่พอตั้งใจฟังเนื้อหาคำพูดของหนุ่มโอจริงๆบอกเลยว่าเงิบทั้งบางเพราะเจ้าตัวพูดไปร้องไห้ไปว่าสวัสดีครับอนุชิตชิดแชทครับจากนั้นหนุ่มโอน้ำตาไหลพรากและถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนเอ่ยว่าโอขอโทษโอรู้ว่าทุกวันนี้ทุกคนลำบากมากเพราะอากาศมันร้อนทำเอาหลายคนตั้งใจฟังคลิปกันต่อแต่โอพยายามแล้วที่จะฮอตไปมากกว่านี้มันทำไม่ได้อ่ะ แล้วพอโอฮอตมากอากาศมันก็ร้อนทุกคนก็ร้อนไงทุกคนก็โพสต์บ่นนู่นบ่นนี่มันลำบากร้อนหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ ขอโทษที่ทำให้มันฮอตขอโทษที่ฮอตเกินไป ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ